สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่า
ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่มานั่งชมอยู่ที่วัดปากแลบ
ครับ
แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่ดูทีวี
ที่กำลังชมรายการตะลุยตลาดตลกอยู่ทางบ้าน
อ่า
ครับ โดยคุณสุภาพพลตาลนะครับให้ความสำราญเพราะว่าการแสดงของพวกเรานั้นเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี
ดูกันทั้ง
เออ
ครับดูกันทั้งครอบครัวดูแต่ผมนะฮะ
ครอบครัว ทำไม
บางคนถามว่าเอ๊ะทำไมเอาเด็กมาไม่ใช่เด็กนะครับ
อ่ะ
อายุมากแล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่เด็กเหรอ
ไม่ใช่เด็กนะฮะตัวเด็กครับแต่อายุมาก
อายุ
เฮ้ย
บางคนถามว่าเอ๊ะอายุเท่าไหร่
เท่าไหร่
นี่ครับเกิดปีมะโรงสองสี่เก้าห้าปีนี้สองพันห้าร้อยสี่สิบอายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสี่
เท่าไหร่นะ
สี่สิบสี่
สี่สิบห้า แม่พยายามอ่อนไปปีหนึ่งนะลดไปปีหนึ่ง
ลดมาลดมา
ฮะ
ลดลงมาบ้าง
ลุงนึกยังไงเดี๋ยวถาม
อะอะไรล่ะ
ไม่ต้องนั่งที่ยืนดิ
อะ
คุณยืนดิผมนั่งใน balance กัน
มันเท่ากัน
แม่เรื่องอย่างเงี้ยพูดกันเนี่ยลำบากไปเนี่ยลำบากมา
เอา
คอเคอเคล็ดกันไปหมด
ลองตะอ้วนนั่งเสีย
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
อ่ะนี่ก็พอกันแล้ว
พอที่ไหนเข้านี่อย่างนี้คุยหน้าตรงกัน
เหรอ
อ่า
เออ
นึกลุงนึกยังไงถึงแก่
ไหนลุง เด็ก
เด็กที่ไหน
ก็ตัวแค่นี้เด็กหรือเปล่า
มีเมียหรือยัง
ยัง
ยังและลูกสาวอายุสิบเจ็ดแล้วลูกใคร
อ่ะ ลูกผม
อ้าวแล้วยังไม่มีเมีย
อ่ะเมียเลิกกันไปแล้ว
สาเหตุที่เลิก
อ่ะ ถ้าอยากที่เลิก
ครับ
ก็เขาไม่พอใจเราเราก็ปล่อยให้เขาไป
เขาไม่พอใจเพราะว่าเขาต้องล้างตูดให้เราทุกวัน
จริงเหรอเนี่ย
บ้าเขาตะอ้วนบ้าเหรอ
อ้าวบางคนถามว่าเออนี่ล้างก้นไม่ถึงแล้วครับ
เกิดมา
ละ เนี่ยเมียจะต้องอุ้มใส่เอวข้ามสะพานลอยกลัวรถจะชน
อ่า
อ่าบางวันนะเช้าเช้าเมียไปซื้อโจ๊กอภานั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์โดนตำรวจจับทุกวันแล้วครับ
อ้าวจับเรื่องอะไร
พอเลี้ยวรอบวงเวียนใหญ่ปั๊บตำรวจจับหาว่าทำของตกแล้วไม่เก็บ
นี่คนไม่ใช่ขยะ
เออ
จริงตกมือเนี่ยเนี่ยเมียเขาตัวเท่าผมเนี่ยครับ
โอ้โห
เมียขี่มอเตอร์ไซค์ตัวเองซ้อนท้ายแล้ว อกไม่รอบเอว <laughs> พอรถเลี้ยวโค้งหล่น <laughs> หล่น
ตะอ้วนตะอ้วน
ทำไม
อย่าพูดอย่างนั้นไม่ดี
แม้ออกทีวีไปทั่วประเทศเนี่ยนะ
เขาจะ
อ่ะ
ยังไง
ได้รู้เขาจะได้รู้กัน
เขาจะได้รู้ว่าคนคนนี้
ทำไม
ทำไมมีเมียหรือยังอยากจะรู้นักว่าเป็นใคร
ประวัติเป็นยังไง
เราก็บอกซะเลยครับมีเมียแล้วสามคนจะเลิกหมดเพราะทุกคนต้องต้องล้างก้นให้
จริงเหรอเนี่ย
เออ
ตาอ้วน
อะไร
เกิดมาเป็นคนครบสามสิบสอง ล้างตูดเองได้
ล้างได้เหรอ
เออ
เอาอะไรล้าง
ก็มือนี่ไง
ไหน
นี่
อืม
อ้าว
เหมือนหัวขาเพิ่งขุดมานะ มีนิ้วไหมมีนิ้วไหมเนี่ย
มือ มี
ไหน
โป้
เออเออ
ชี้
อืม
กลาง
กลาง
ไหน
นี่ไง
ไหนวะ
ดูยาก
นี่
นิ้วนาง
นาง ก็
แบแบที่แบเอาสักนิ้วที่เท่ากับทุกนิ้วเลยเนี่ย นิ้วชี้
ชี้
กลาง
กลาง
ไหน
นี่ไง
ไม่เห็นเลย
โผล่มานิดนิดนี่ไง
นี่ถ้าสั่งถ้าสั่งเครื่องดื่มลิโพกินไม่ได้กินแน่
ทำไมครับ
อ้าวก็อยู่ไกลๆแม่ค้าอยู่ไกลแม่ค้าลิโพขวดหนึ่ง
ต้องส่งซิกว่างั้นเถอะ
ส่งนิ้วอย่างนี้
ผมสั่งได้เหมือนกัน
ไหนสั่ง
แม่ค้าแม่ค้านี่โพกวด
ไอ้ที่ชูมาไม่ใช่ลิโพนะ
อะไรครับ
โคบานชัดๆเลย
โคบานตรงไหนอ่ะ
ก็มีเขาสองอันเนี่ยลิโพเขาอย่างนี้สองนิ้ว
นี่
อ่า
สังเกตได้ดี
อ่า
อ่ะ
กระดิกฮะ
อ่ะ
นิ้วหรือหนอน
นิ้ว
มันหนอนนะ
โอ้หนอนจะน่ารัก
แล้วอย่างนี้มีแค่นี้ล้างก้นถึงเหรอ
อ้วน นิ้วมือล้างได้
ไหนดูดู
ดูอะไร
มีคนเขาบอกว่าล้างก้นไม่ถึงเนี่ยให้ท่านผู้ชมได้ดูล้างถึงไม่หันมา
อ่ะมาลุ้นกันถึงหรือไม่ถึงฮะลุ้นโอ้
นะ
เวนเลย
ถึงไหม
อ่าถึงไหมฮะ
โอ้ เนี่ยเมียต้องให้นั่งยองๆให้นั่งยองๆเอาสายยางลาดเอาเท้าถูเงี้ย้
ยังไงฮะ อ่ะ โอ ยประจานประจานเขาต่อหน้าสาธารณชน
โอ้โอ้ยอายอายอาย
อาย ทำเป็นเขี่ยบอลไปเลย
อายนะอายนะ
ตาอ้วน
ครับ
ออกตรงนี้ตาตลกนะ
อ่ะ
หัวมันสูงหรือเปล่า หัวสูงหรือเปล่ามันถีบกันอย่างนี้
อ้าวเมื่อกี้ทีโดนหัวเลย
เออนี่ เออ
ตาเสียเลยตบตาเสียเลย
ใครตาเสีย
อ่ะนั่งนั่งแล้วกันนั่งนั่ง
ผมสองคนนะลงทุนคุณคุณไปเนี่ยผมสองคนอ่าเนี่ยของผมเนี่ยนั่งนั่งนั่งตรงนี้
ลง
นั่งตรงนี้
ลงทุนทำอะไร
โอ้โหไปไม่ต้องได้ครับไม่ต้องได้ไหม
เท่าแก่ไม่ใช่เหรอ
แล้วครับ นั่งให้ดีดิ นั่งให้ดี
อืม
อ่าผมมีเพื่อนนะจะมาเที่ยวบ้านผม
เพื่อนเหรอ
อ่าตั้งใจจะมาเที่ยวบ้านผมนัดกันไว้
นัดกันไว้
อ่า
มากินอะไร
เป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกัน
อ่านัดมากินข้าวบ้านผม
เหรอ
บ้านคุณมีใครมากินข้าวบ้าง
ผมโทรศัพท์นัดไว้แล้วเดี๋ยวก็คงมา
อยากเห็นยังเลย
อืม
มีเพื่อนหรือเปล่า
มี
คนเราเนี่ยนะจะอยู่ดีมีสุขเนี่ยนะ
เพื่อนฝูงสำคัญมาก
เพื่อน
อ่ามันต้องหมั่นมาเยี่ยมมาหา
เขาเรียกว่าคนเรามีมนุษยสัมพันธ์ถ้าอยากอยู่ไหนก็สบาย อ่ะฮะ
เออ ประธานโทษ เจ๊ติ๋วเหรอ
นิดหนี่ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ติตี
ติ๊ตีเหรออุ้ยตายตายไม่ได้เจอกันปีฝ่านะ
ค่ะ ทำไมคะ
ไปกินกิ้งก่ามาเหรอ
บ้าก็ทานยาสมุนไพร
อะไรนัดไว้ทำไมไม่มา
ก็เนี่ยรีบมารถมันติดไง
โอ้โหบ้านผมโชคดีฮะ
ทำไม
นั่งเลยครับเชิญนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเป็นไงครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ
นะ
บ้านผมมีทั้งกบทั้งกิ้งก่าเลย
คนค่ะคน
ฮะ
คน
อย่ากินกันนะระหว่างกบกับกิ้งก่าเนี่ย
กิ้งก่าจะมาน่ารักอะไรขนาด
มาบ้านผมแล้วผมเชิญนักร้องมาร้องเพลงให้ฟัง
อ๋อ ขึ้นบ้านใหม่จะฉลองเลยเหรอ
เจ้า
โอ้ดีเลย
อยากดูไหมเล่า
ใครคะ
อะ
อยากฟัง
อยากฟังใช่ไหม
ค่ะ
อะไรคุณต้อนรับเพื่อนในการมีนักร้องเหรอ
อ่านักร้องมันต้องกุ้มกลิ่ม
ตัดหน้าผมนี่
มาต้องกุ้มกลิ่มเลยครับ นี่เป็นไง นี่นักร้องมันต้องกุ้มกลิ่มฮะ
กุ้มกี่เหรอ
อ่ะ
กุ้มกุ้มกุ้ม
เออไอ้นี่ติ๊งตองหรือเปล่า
แก้วตาหันมา
ปรบมือที่ครับปรบมือเออ
ฟังปรบมือทำไม
มันบ้ายอ
บ้ายอแล้วเป็นไง
คนปรบมือดังๆมันเขย่าลูกคอไม่เลิก
ตั้งใจ ฟังไว้ให้ ดี อ้าวเพื่อนทนไม่ไหวแล้ว
อ่าฮะ
อ่ะ
เออชอบฉันชอบ
พี่
จ๊ะเอ๋
ยินยอมพร้อมเพรียง
จ๊ะเอ๋
ให้ได้แม่
เห็นเด็กๆจ๊ะเอ๋
หมดใจ
จ๊ะเอ๋ ไม่มีที่จ๊ะเอ๋ ชอบนักร้อง
ทำไม
ต้องคล้องมาลัย
สภาพนี้มีตังค์เหรอ
อ่าฮะอย่าดูถูกกันนะคุณ
โอ้โห
นี่
ห้าร้อยอ่ะ
อ่าได้ตังค์แล้วไม่ร้องเลยนะ
ดู
เออแปดคนเอาป้า
โอ้โอ้โอ้ มึนมึน
โอ้ยนักร้องผมติ๊งต้องจริงๆเลยครับ
โอ้ไปเชิญมาจากไหนเนี่ย
โอ้
ทุเรศจังเลยน่าจะร้องให้จบ
ซอโผล่ไปโผล่มาโผล่จนนักร้องร้องไม่ออก
ก็ชอบใจเสียงอ่ะ
โอ้โหนั่งเลยครับนั่งอยากจะกินอะไรในบ้านผมมีทุกอย่างวันนี้เลี้ยงฮะ
ผมขออนุญาตไปขออนุญาตไปตามพวกหน่อยครับ
โอ้จัดงานเลี้ยง
ไปตามใครเล่า
ไม่ให้น้อยหน้าคุณหรอก
โอ้โห
เอออ้าว
เป็นยังไงทุกว่าอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูลงไปข้างล่างมึงกับกูตายกันไปข้างหนึ่งแล้ว
อ้าวอ้าว ใครไปทะเลาะกับใครอยู่ล่ะ
เห็นเดินมาคนเดียวมันนึกจะเจ็บมึงก็เจ็บแล้วไอ้เจ้าขวาย
โอ้โห
เอ๊ะใครไปจีบยายเขา ยายเดี๋ยวไปดิ ใครหน้ามืดจีบยายเขาล่ะ
ไอ้นมนมข้างล่างนั่นฮะ
สัตว์
ยายมาทำบุญเหรอ
แหมท่านเมื่อตอนสมัยอีท่านยังสาวๆนมนมแถววัดในฟาดเยี่ยม
สับปะเหร่อยังไม่เว้นเหรอยาย
เออยาย
โอ้ ฮะ
ไปยังไงมายังไงถึงมาถึงนี่
เออบ้านก็อยู่ไกลอุตส่าห์ด้นดันมา
เหรอทำบุญหรือยัง
นอน ถามแล้วพอ
ถ้าทำบุญเสร็จแล้วก็น่าจะกลับไปนอน
พอ นอนไม่หลับหรอก
ทำไมล่ะ
เห็นหนุ่มๆเขานั่งข้างหน้าและเซลล์มันตื่นตัว
เซลตื่นตัวนะ
เนี่ยเดินไปเดินมานะ
เออ
เมื่อกี้เขาไปหาหลวงพ่อ
เออ เป็นไงล่ะ
พ่อหลวงพ่อเห็นอีท่านวิ่งจีวรบาน เห็นเราเป็นอะไรไป
มาเขาก็นึกว่าเอ๊ะจำไม่ได้มั้งจำยายไม่ได้มั้ง
จำไม่ได้หรอก
เออยายจะยังไงจะคุยจะอะไรคายหมากทิ้งก่อน
ไม่อยากกินหมาก
ก็เคี้ยวหนักๆอยู่นะ
บอกว่าไม่ใช่หมาก
แล้วยายเคี้ยวอะไรนะ
กระดาษเช็ดถู
ทำไมไม่กินหมาก
หมากทีซ่าห้าสิบเคี้ยวแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
อืม
จูกระดาษเช็ดถูไม่ใจ
ทำไมทำไม
ม้วนเดียวหกบาทแดกทั้งคืน
ถึงทั้งคืนนะฮะ
แม่เดินนะเดินออกจากจากหน้าวัดเห็นไอ้ไฟปั๊บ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 แม่เดินมาหน่อยมันไล่เนี่ยเนี่ยดู
อ่า อ่าอ่า แม่เขาก็กลัวยายจะเป็นลม
เดิน แม่โรงเรียนมาอะไรรุ่นข้ามันต้องใส่เลมหมักของวัว
เอ๊ะรุ่นยายไม่น่าจะเลยนั่งก่อนยายนั่งก่อนเออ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 
เออ เออเออไอ้ที่ไอ้ที่
อะไรล่ะ
ไอ้คนกลางเนี่ยมันคนหรือว่าเขียดตะปาบ
คนยาย
พูดได้ไหม
พูดได้
เออเรียกมาคุยหน่อย
ลุงลุงลุงยายก็จะคุยด้วย
ยายเหรอ
เออ
อะไรยาย
เออเออเออ
เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเห็น
ไม่ต้องนั่งที่มึงหยุด
เออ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 
อะไร
อุ้ยตายตาย
รูปหล่อหรือยาย
เองเป็นคนนะ
ถามยังไงก็คนสิ
คน ตั้งแต่อ่อนแต่อ่อนก็เป็นคนเลย
เป็นคนเลยยายเป็นคนเลย
คิดยังไงที่เกิดเป็นคน
อ่า
อ้าวแล้วยายคิดยังไงที่เกิดมาเป็นยายล่ะ
บุญประทำน้ำกะทิ
คุณประทำนางประทำยายพูดมากรำคาญ
เออ เดี๋ยว
เออเออ
นี่อะไร
อ้าวมือเห็นกว่ามือนี่
มือ ไอ้อ้วนมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
อะไรอะไรอะไร
เออเออก่อนที่มาจะมาเป็นมือเนี่ยยากไหม
โอ้ยมาเป็นมือลำบากนะ
อันลำบากยังไง
ตอนนั้นคุณแม่คุณคุณแม่เริ่มออกพาออกมาใหม่ๆนะแล้วก็เริ่มรดน้ำรดน้ำก็ออกมาเป็นลำต้น
เออ เออจะต้องใส่ปุ๋ยหรือเปล่า
ไม่ต้องมันขึ้นมาเองพอออกมาเป็นลำต้นปั๊บก็ใบออกมาก่อนพอออกมาได้สักสองสามใบก็ออกมาเป็นหัวปลี
อ่า อ่า หัวปี
อืมพอหัวปลีเริ่มบานปั๊บเนี่ยนะมันก็เริ่มเป็นหวีออกมาเป็นเครือ
เนี่ยเขาเรียกอะไร
กบ
อะไร
ไอ้ตาถั่ว
อะไร
เนี่ยไม่ใช่กบดอก
เออ
ได้อะไรอ่ะ
ยังไงยังไงก็ตีตะแก่
ตีตุ๊กแก ยายก็สวยขนาดนี้ตีตุ๊กแก
สวยตายละ
ไม่ใช่ตีตุ๊กแก
อะไร
ตีกบ พูดมากรำคาญ พูดมากรำคาญ
รู้จั ว่าผู้หลักผู้ใหญ่แน่
โอ้โทษยายโทษ
ไอ้ว่า
โทษยายโทษ
ไม่ได้
อ่า โดนผลัก
โอ้
อ่า แต่ไม่ถึงนะขาสั้น ตบอีกแล้วตบยายอีกแล้ว
โอ้ย
ทำไมยาย
ใจเลยมาทำ
จะตายแล้วจะมาความอีก
เออนั่งนั่งโอ้ยมาบ้านผมตั้งทีเอา เอาเอาน้ำเขียวสักขวดมา
แม่อาน้ำเขียวกินยาตัวเหลือง
เอาน้ำแดง
กินยาตัวชิด
ยายจะเอาอะไร
น้ำข้าวสิครับคุณยายขา
อ่า
ก็เอาไปให้
อ่า
เอาเรื่องมากน้ำเขียวก็ไม่เอาน้ำแดงก็ไม่เอา เอาแล้วยายมาด่าฉันทำไม
เอาด่า
เออตบคนแก่สักทีนะ
จ้าจ้าเจ้ากูหาก่อน
หามีดเหรอ
หายาดม
นึกว่าแน่
ถ้าไม่หน้ามืดซะก่อนนะมึงตาย
โอ้ยังอวดเก่งอีกอันหน้ามา
น้อยน้อย
อาใจเย็นๆมาบ้านผมแล้วอย่าทะเลาะกัน ทำไมล่ะ
เอาน้ำแข็งเปล่าให้ข้าแก้วหนึ่งแก้วเปล่าด้วยไปหนึ่ง
ขอน้ำแข็งเปล่าก็แก้วเปล่าไว้หนูโอ้โหลืมหยิบโต๊ะขึ้นมาเออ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 มาวันนี้ต้อนรับยายสักทีเออเออแสดงว่าจะกินเหล้าทีเนี่ยยาย
เออเออ อะทำไมเอ็งอยู่
โอ้ ยายจะไปกินทำไมเหล้าเลิก
อ่ะเอาทำไง
จะเอาแม่โขงหรือไงล่ะ
มาเอาอะ
อ้าวหงทอง
มาเอา
มีเหล้านอกสวิงมันแพงนะยาย
อุ้ยจะเวงจะเวียงไม่ต้องค่ะเตรียมมาเถอะ
ห่อหมากมาหรือเปล่า
โอ้โห
หวังว่าคงไม่เวอร์นะคะ
เออยายจะเอาโซดาหรือน้ำเดี๋ยวให้เด็กเอามาให้
ไม่หรอกค่ะชอบเพี้ยวๆ
โอ้ชอบเพียว
นี่ยายได้ขอสักแก้วเด็กกำลังคอแห้งเล้ย
ๆโอ ชอบพี่โท
เต็มเลย
ไอ้ที่ตากล้องสักอึกไม่รู้
ชวนชวนมั่วไปหมดเลย
ใจดีเหลือเกินเหล้าขาวเที่ยวแจกก็ทั่วอำเภอใจดีเหลือเกิน
เนี่ยยาย
อะไร
มาที่นี่ก็ดีแล้วทำบุญเรียบร้อยหรือยัง
ทำแล้ว
ทำบุญอะไรแล้วใช่ไหม
เออ
สะเดาะเคราะห์แล้ว
ตาดอกข้อแล้ว
อ่ะหลานๆร้องเพลงให้ยายฟังสักหนึ่งเพลง
มีนักร้องด้วยเหรอ
อาสติงไปเลย
จัดจริง
อ่าฮะไอ้น้องร้องให้ฟัง
เอาใจยายคนเดียวแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 
โอ้ยยายให้รางวัลยาย
เออยายให้มาลัยลูก
ขอบคุณครับ
สิบบาทพอข้าวแฝงไม่รู้
รถปลาหมึกยังไล่ส่งมาเลย
ดนตรี
คุณยายที่ให้รางวัล
มาทั้งทีให้สิบบาท
ถ้าทางจะไม่เป็น อะไรอะไรยาย โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 ยายยายแก่แล้วนะโอ้โห
อยากจะรู้ ก็มีทำให้
เออแค่นี้
ไม่น่าไปเตือนเลย
เออ
ไอ้ทิศ
ทำไม
จังหวะของเองโคตรจ้าบเลยวะ
ไม่น่าพูดจ้าบเลย
ไอ้ทิศร้องให้เต็มเต็มเพลงได้ไหมลูก
จะเอาเพลงอะไรล่ะ
ก็ไอ้เนี่ยไอ้ตั๊กเนี่ย
ติ๊กติ๊กเออ
เออเต็มเต็มเพลงได้ไหม
อ๋อยายชอบเหรอ
เออยายจะได้สวิงให้สุดเหวี่ยง
อ่า
ดูแลไว้ด้วยนะ
อ่ายายก็อย่าเต้นเต็มที่นะ
สิบบาทเต้นสักคุ้มเลย ขออภัยครับติ๊กโชว์สามรอบแล้วครับ
อ๋อ เอ๊ะยายแก่แล้วนะ
อยากจะรู้
ไม่ต้องละ
ที่มีก็มีทำให้ดีมีแววตลอดเสียงนะครับทำก็เป็นมีเปอร์เซ็นต์โดนแซวตลอด
อ้าว
คดีมาช่วยกันลุยเพื่อเพื่อกับใจ
อ๋อ
เจอคนดีที่เดียวกันวันทุกวันมาลุย
มาก โอ้โห
เสียงเพราะเหลือเกินเนี่ย เพลงละสองบาท
เป็นยังไงเรา
ยาย
ไอ้นักร้องคนเมื่อกี้ยังไง
ทำไมล่ะ
โอ้จงกระเบนหยุด
เออ
เอ่อไอ้เช็ดไอ้เช็ด Come on sit down please
แต่ฝรั่งเลยอ๋อยายชอบยายชอบเป็นไปเลย
ยาย ยาย ยายซาดิสเนี่ย
ไงนี่ไม่น่างอนมันหน้าตาไม่น่างอน
เอ๊ะแล้วแล้วแล้วนักร้องฉันไปไหนแล้วคะ
อ๋อนักร้องคุณเหรอครับเออคุณมนต์สิทธิ์ครับ
เออมันสิทธิ์อะ ได้มาอะไรแล้วหายเลย
อ๋อ
ไปแอครออยู่ข้างหลัง
โอ้โหเขาเรียกนะไม่ค่อยได้ยินเลยนะ นี่ทางนี้ทางนี้ โอ้โหได้ตังค์จากคนไหนนะไม่จำเลยนะ
แหม จะไปหาลายใหม่
อีหนู
อะไรคะ
นักร้องของเองเหรอ
อุ้ยประจำเลยครับเนี่ย
แม่ มันแต่งตัวหล่อนึก
อืม
อ้าว
กางเกงสีฟ้า
นี่
เสื้อชั้นในสีแดง
เออ
เสื้อสูทหลากสีแม่ มันหล่อนึก
ค่ะ
อืม
แต่ติดูนิดนึงว่ะ
ที่อะไร
ติอะไร
หัวมันเหมือนไม้ขีดไฟว่ะ
นั่งเลยเขาไม่ได้ชมเลย
ไม่ต้องแพ็ค เป็นยังไงล่ะพ่อมันสิทธิ์พอไหมละมาลัย
พอดีได้ค่ากางเกงเลยซอ
อ่าแล้วขาดเหลืออะไรก็บอกซอแล้วกัน
ติดค่าเช่าบ้านไว้สามเดือนครับ
สามเดือนเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ
เอออยู่แฟลตหรืออยู่รู
อยู่กันหลายคน
อ๋อเหรอสามร้อยห้าสิบนี่สามเดือนใช่เหรอ
สามเดือนเต็ม
ที่เบิกไปห้าพันนี่คงปีฝ่ามั้งกว่าจะได้
นี่อยากมีตังค์มากกว่านี้ไหม
อืม
ๆอยากครับ
ทำอะไรให้ซอชื่นใจหน่อยได้ไหมเดี๋ยวซอจ่ายไม่อั้นเลย
จะให้ทำยังไงล่ะซอ
อืมเอาจมูกโด่งๆของพ่อมนต์สิทธิ์นะนะมาจุมพิษที่หัวสิวของซอ
โอ้โห
ให้ซอชื่นใจให้ดังฟอดซอให้ฟอดละหมื่น
โอ้โหเอานะรีบๆเข้าจะได้ได้ตังค์
ดังๆนะ
อืม
เองทำให้ข้าบ้าง
อ่า
ยายมีอารมณ์ ยายมีอารมณ์
เสียใจ
ใช่ไหม
ก็ทำไม่เป็น
ก็ก็
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นมึงลองถามตากล้องที่แค่นี้มึงทำไม่เป็นอ่ะทำไม่เป็นไม่เป็นไรกูทำเลย
อ่ายายจะทำอะไร ยายจะให้เขาทำอะไร
เอาจมูกอันทู่ๆของเองนะนะ
เออ
เออเสียวเอ้ย
เรื่องนี้ไม่น่าเสียว
มาประทะกับแก้มแก้มยายสักฟอด
เออ
เดี๋ยวยายให้ตังค์
ทำได้ไหม นี่มึงฝืนใจทำพอหอมเสร็จแล้วก็ไปทำสังฆทานแล้วก็หายแล้วไป
อย่าลืมไปสะดอกเคราะห์ล่ะ
อ้าว
เออเสียวเอ้ย
โอ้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 
รูปร่างไม่น่าเสียว
เออเออเออโอ้
มันทำอะไรของมันนะฮะ
ยายช้า
เออหุ่นไม่น่างอน
เจ็บเจ็บไม่ต้องยัง
เออเออเอา อ๋อ ลืมแก่เลยเอาเช็ดอะไรฮะ
เช็ดน้ำเหลือง
ยังไม่ตายไม่เช็ดน้ำเหลือง
แบบนี้ต้องให้ตังค์
แบงค์ร้อย
แบงค์สิบ
ทำไมซ้อรู้
ยายคนนี้ไปไหนพกไม่เกินสิบบาทหรอก
เออ
แหมถ้าใช้จ่ายเกินกว่านั้นยืมเพื่อน
เออ
นี่อยู่กับซอดีกว่าสบายใจทำให้มันสะใจยิ่งกว่านี้หน่อยสิ
เอาแบบเต็มเหนียวไปเลย
เต็มเหนียวก็ต้องอย่างนี้จะแนะนำให้นะเอาริมฝีปากบางๆของพ่อมนต์สิทธิ์นะ
อืม
มาประกบกับริมฝีปากอันสวยงามของซอ
อืม
สวยตายอ่ะ
แล้วก็เอาลิ้นเรียวๆของมนต์สิทธิ์นะ
อืม
อืม
ชอกชอนไปตามซอกฟันของซอเคลียร์หินปูนซอออกมาทีละเม็ดละเม็ดซอยเม็ดละหมื่น
อืม โอ้โห ที่พูดนี่ผมก็จะอ้วกแล้ว
ทำได้ไหม
โอ้โหมันทำใจลำบากครับ
เอาเถอะนะทนเอาเพื่ออนาคต เนี่ย
มา
เอาละ
ว่าฉันมันมาถึงเลย
เดี๋ยวยายร้องทำไมร้องทำไม
อาศัยโต๊ะข้างๆเดียว
โอ้ยใส่เสียว เอาละเออเออเออ นี่เออเออเอาจริงๆนะเออ หนี นี่ โอ้ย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 
ว่า
ซอ
อืม
ถามสักคำเถอะ
อืม
กินควายเน่าเหรอ
จะบ้าเหรอ
เอ็งทำไม่ทำมัน
อ่า ยายจะให้ทำยังไง
เอาริมที่ปากอันหนาเจ้าของเองน่ะนะ
อ้าว
มาปะทะกับ
อ๋อ
เอาแล้วเว้ย
อ๋อให้ตังค์ขอบคุณครับเอ
อ๋อ้
ยเอายายหาเขาไม่ให้ยายก็ไม่ชอบยาย
ไอ้เค้กเจ้ากูอ่ะ
เอออ่า
เด็ก
เอาปากของเองอันนะที่หนาทึบมันนะมาปะทะกับปากยายที่บอกปาก
อ่า
แล้วก็พันกันจะแปดร้อยตลบ
โอ้โห
ดึงออกมาให้ดังบล็อก
อืม
ให้กระเพาะขี้กระเพาะเยี่ยวรวมทั้งไส้ติ่งออกมาด้วยเลย
ก็ให้ดูดเอาลำไส้ใหญ่ออกมาจากท้อง
นี่คนนะไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่น
อ้าวแล้วทำได้ไหมล่ะ
เอาเพื่ออนาคตก็ต้องได้นะ
เออ
ไอ้ที่เอาแบบมี perfect
เออ
perfect ไม่ต้องยั้งเต็มเต็ม
เพียงยายหลับตา เพียงยายหลับตา
แม่เพียงใจจับตา
อารมณ์
ยายดีใจ ยายยายยาย
ไม่เคยโดนจูบปาก
โอ้ยเพียงเธอหลับตาหา โอ้โหเพียบ
อ้าวเดี๋ยวบอกว่ามี perfect แล้วไปยิงทำไมน่ะ
อ้าวรุ่นนี้ยังมาเจียม body อีก
โอ้โห
ทำใจไม่ได้หรอก
โอ้โห ช่วยกันยกมาหน่อยที่ดูที่ตัวแข็งเลย
ดูแลดูแลหน่อย
ดูแลหน่อยโอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้
อะไรตายแป๊บเดียวอาละวาดเลยเหรอ
เฮียนทั้งวัด
ยกไปหน่อยที่ยกไปหน่อย
อ่าอ่าอ่าจับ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  เฮ้ย
ดูเพื่อนนี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างอะลุงดูสิ
เฮ้ยยาย
นี่ดูหน้าพี่นี่
แล้วก็ติ้งติ้งเชียว
น้ำลายน้ำลายอ่ะล้ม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 
โอ้โอ้โอ้
เออไม่น่าเชื่อแข็งอ่ะ
ตายคำเดียวกันใช่ไหม
เออ
เป็นไปได้ยังไง
เนี่ยเขาบอกว่าคนนะนะเวลาแข็งเนี่ยนะ
ทำไม
โอ้โหดูน่ากลัวเนี่ยเวลาล้มแล้วเนี่ยนะ
ทำไม
แม่ก็ว่าจะรับอยู่แล้วมัวแต่คุยกัน
ไอ้ก็เลยมาพร้อม
เออเออยายยายมานี่เออเป็นไงบ้าง
ไม่ไหวแล้ว
หายเจออย่างนี้หายเออการแสดงนั้นบางทีเราแสดงเพื่อความสนุกสนานนะครับเออพวกเราเป็นคนแบบทะลึ่งตึงตังอะไรอย่างนี้ก็อย่าถือสากันนะครับ
ต้องการทำให้ท่านมีความสุขเท่านั้นเอง
ครับโดยรายการ
ตะลุยตลาดตลก
ตะลุยตลาดตลกนั้นมอบความสุขความสำราญโดยการนำ
อะไรเจ้า
ทะเลาะกันทะเลาะ
เห็นหนุ่มๆไม่ได้
ยายมานี่เออ
เห็นหนุ่มๆ
เออ
เห็นหนุ่มๆแล้วเป็นอย่างนี้
เนี่ยกูจำได้ไหมไงมึงเนี่ยดักเมื่อกี้มึงได้ปั้มกูเนี่ย
เอา
อะไรมึงเห็นกูมึงหน้ามืดเหรอ ฮะ
ยาย
อะไร
ยายมาเนี่ย มาโอ
น้้อยน้อยมึงไม่มีวันจะได้กูไปแอมหรอกเว้ย
เออ
ขาอ่อนกูมึงก็ไม่เห็น
จริงหรือเปล่า
ไอ้ยุ้ย
อ่าฮะ
ลูกทุ่งยุ้ยยิ้มสยาม ตลกไม่เล่นนะเปิดลูกทุ่งสบายแท้
อ่า อ่าเป็นอะไรกัน อ่าเอาอะไรอีกอะโอ้อย่านะอยู่ใกล้วัด
เอาแล้วครับผมบอกแล้วฮะ
พี่มา
โอ้
พี่มาจ๋า
โอ้ย
อ่ะคุณพระผมมีของดี
นี่ไม่ต้องคึกคืนฉันมีพระ กลัวพระ
ของปลอม
ของแท้ๆเลย
ของปลอม
รู้ได้ไงของปลอม
ถ้าของแท้ต้องเดินบิณฑบาตได้สิ ปะโถ
เอาละครับคงจะพบกันแค่นี้ครับอ้วนดอกอ้อขอให้ท่านมีความสุขทุกๆท่านเลยนะครับสวัสดีครับ